จริงเหรอคะ งั้น เดี๋ยวเมย์จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณลุงคะ คุณลุงจะไปไหน
อ้าวหนูเอง หนูเรียนเป็นไงบ้างลูก
คุณพิทักษ์เกิดผล ใช่พ่อจริงด้วย พ่อจำหนูได้ไหม หนูเมย์เอง
เม เมเหรอลูก ลูกโตแล้ว
กลับบ้านเรากันนะพ่อ พ่อไม่ต้องตามหาแม่อีกแล้วนะ
แม่พาลูกหนีไป พ่อตามหาทุกวัน ไม่ได้ข่าวเลย
เมย์เองอะ ตามหาพ่อมาหลายปี จนมาได้ข่าวที่นี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะพ่อ เราไม่ต้องลำบากอย่างนี้อีกแล้วนะ
แม่หนูดีใจจังเลยคุณลุงมีครอบครัวแล้ว
ปลูกความดีไว้ในใจวันละนิด ดอกไม้บานในใจไม่เคยหยุดความ